คราวนี้นะคะ เราก็มาถึงวัฏจักรเซลล์ หรือ cell cycle กันนะคะ มันจะมีลักษณะการเกิดเป็นวัฏจักรเซลล์ได้อย่างไร คำว่าวัฏจักรแสดงว่ามันจะมีการเวียนวนไปวนมาวนไปวนมา กลายเป็นวงจร ดังนั้นคำว่าวัฏจักรเซลล์ก็คือการที่เซลล์ที่มันมีการแบ่งเซลล์นะคะ มีเซลล์ตั้งต้นในการแบ่งเซลล์ พอแบ่งเซลล์เสร็จก็จะได้ daughter cell ก็คือเซลล์ลูกออกมา 2 เซลล์ และเจ้าเซลล์ลูกทั้ง 2 เซลล์ มันก็สามารถกลายเป็นเซลล์ตั้งต้นในการแบ่งเซลล์ใหม่หรือเซลล์ลูกรอบใหม่ เนี่ยแหละค่ะที่เราเรียกว่าวัฏจักรเซลล์ นั่นก็คือมันก็จะเริ่มมาตั้งแต่การแบ่งนิวเคลียสนะคะ ตั้งแต่ระยะอินเทอร์เฟสเลยนะคะ ตั้งแต่ระยะอินเทอร์เฟสมา จนกระทั่งจบระยะไมโทซิสหรือ M phase แล้วก็จะได้เซลล์ใหม่ 2 เซลล์ที่เรียกว่า daughter cell และ daughter cell ก็สามารถที่จะแบ่งเมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มที่และมีความพร้อม เขาก็สามารถที่จะเริ่มแบ่งเซลล์ใหม่ ดังนั้นจากเซลล์เดิม 1 เซลล์ แบ่งเซลล์ใหม่ 1 ครั้ง มันก็จะได้ 2 เซลล์ 2 เซลล์นี้ก็สามารถเป็นเซลล์เริ่มต้นแล้วก็แบ่งก็จะได้จาก 2 ก็เป็น 4 เซลล์ จาก 4 เซลล์เป็นเซลล์ตั้งต้นก็จะต่างคนก็ต่างแบ่ง ก็จะเพิ่มจาก 4 เซลล์เป็น 8 เซลล์ ก็คือจะเป็นทวีคูณของ 2 ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ถามว่าเซลล์อะไรบ้างที่สามารถทำให้เกิดวัฏจักรเซลล์ หรือเกิดการแบ่งเซลล์ในลักษณะนี้ได้นะคะ ในเซลล์พืชก็ได้แก่เซลล์เนื้อเยื่อเจริญ เซลล์เนื้อเยื่อเจริญอยู่บริเวณปลายรากและก็บริเวณยอด หรือบริเวณตาหรือบริเวณกิ่งของพืช ซึ่งสามารถที่จะแบ่งเซลล์ได้ยอดใหม่ได้ใบใหม่นะคะ ได้กิ่งก้านใหม่ขึ้นมาได้ นอกจากนี้ในสัตว์นะคะลูกก็ยังมีการแบ่งเซลล์ของเซลล์ไขกระดูกเพื่อสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดแดงเป็นเซลล์ที่มีอายุขัยนะคะ ตอนที่เขาสร้างใหม่ๆ เขาก็จะเป็นเซลล์ธรรมดา มีออร์แกเนล มีนิวเคลียส แต่พอเขาเริ่มทำงานหลังจากเขามีชีวิตไปได้ประมาณ 7 วันหรือ 1 สัปดาห์ เขาก็เริ่มสลายนิวเคลียสนะคะ แล้วเขาก็เริ่มทำงานของเขาในที่นี้ก็คือรวมตัวก็คือการเอา ฮีโมโกลบินที่ผิวของเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะคะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน แล้วก็ลำเลียงออกซิเจนไปยังเซลล์ต่างๆ เมื่อ เขาทำงานสักประมาณ 4 เดือนก็คือ 120 วัน เขาก็เริ่มชราภาพ แล้วก็ถูกกำจัด และหลังจากนั้นก็จะมีเซลล์ใหม่สร้างขึ้นวนเวียนเช่นนี้ค่ะ โดยจะต้องมีเซลล์สเต็มเซลล์ในการสร้างเซลล์กำเนิดนะคะ นั่นก็คือที่ไขกระดูก ต่อไปก็เซลล์บุผิวหรือเซลล์ผิวหนังนะคะ พวกนี้ก็จะหลุดลอกออกมาแล้วก็ สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์เดิมนะคะ พวกนี้จะมีการแบ่งเซลล์ตลอดเวลา นะคะ แล้วก็ เซลล์ที่ชราภาพไปก็ตายไป แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาแทนนะคะ เซลล์ที่ชราภาพเราเรียกว่า cell aging เขาก็ตายไป นะคะ cell death นะคะ ลักษณะของวัฏจักรเซลล์มันก็เป็นแบบนี้ อ่ะ คราวนี้เรามาดูรูปกันนะคะ เรามาดูรูปกัน จากเซลล์แรกนะคะ จากเซลล์แรกที่เริ่มมีการแบ่งเซลล์ เดี๋ยวครูจะระบายสีให้ดูนะคะ ก็คือเซลล์เซลล์นี้ที่เป็นสีชมพูที่กำลังระบายสีอยู่นะคะ แล้วมันก็ผ่านกระบวนการ นะคะ ในการ แบ่งเซลล์โดยผ่านตั้งแต่ G1 เดี๋ยวครูจะใส่ สีให้ลูกดูชัดๆนะคะ อันนี้คือ G1 นะคะ ก็เริ่มที่จะมีการ เตรียมพร้อมในการที่จะสะสมสารนะคะ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะ S นะคะ ก็คือระยะที่เขามีการจำลอง โครโมโซมเพิ่มขึ้น นะคะ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นระยะที่ 3 อันนี้หมายถึงระยะของ interphase นะคะ ก็จะเป็นระยะที่ 3 ก็คือระยะ G2 ทั้งหมดนี้คือระยะ interphase นะคะ ซึ่งใช้เวลา เยอะมาก ถ้าเปรียบเทียบกับเวลาทั้งหมดก็ใช้เวลาไปเกือบ เศษ3ส่วน4ของเวลาทั้งหมดทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นเซลล์ก็จะเข้าสู่ระยะ mitotic phase นะคะ mitotic phase ก็ว่าด้วยระยะ prophase นะคะ ก็คือเซลล์เริ่มที่จะมีการสลายเยื่อหุ้มนิวเคลียส นิวคลีโอลัสก็จะค่อยๆสลายแล้วก็จะมีการสร้างเซนโทรโซมเกิดขึ้น เมตาเฟสนะคะ เมตาเฟสก็จะมี เซนโตรโซมก็ไปยังขั้วเซลล์ แล้วก็สร้างเส้นใยสปินเดิลมาจับที่ไคเนโตคอร์ของโครโมโซมแต่ละแท่ง แล้วก็เริ่มจัดเรียงให้โครโมโซมนั้นมาอยู่ตรงกลางเซลล์นะคะ ตอนนี้เยื่อหุ้มนิวเคลียสและนิวเคลียลัสสลายไปเรียบร้อยแล้ว ระยะแอนาเฟสก็คือระยะที่โครโมโซมที่เป็น sister chromatid จะถูกแยกออกจากกันไปที่ขั้วเซลล์ ตรงนี้จะทำให้เห็น shape ของเซลล์อย่างชัดเจน ทีโลเฟสก็คือโครโมโซมทั้งสองชุดเข้าสู่ขั้วเซลล์ แล้วก็เริ่มที่จะมีการคลอดหรือมีการแบ่งของไซโตพลาซึมหรือผนังเซลล์ แล้วก็เริ่มมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ จนกระทั่งเซลล์ที่คลอดนั้นขาดออกเป็น 2 เซลล์ หรือผนังเซลล์แบ่งสร้างออกเป็น 2 เซลล์ ก็จะเข้าสู่ระยะไซโทไคเนซิส ก็จะได้เซลล์ใหม่ขึ้นมา 2 เซลล์ ก็คือเซลล์ที่ 1 และเซลล์ที่ 2 ซึ่งเซลล์ที่ 1 และเซลล์ที่ 2 เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ เขาก็สามารถที่จะเข้าสู่ระยะ G1 ระยะ S และระยะ G2 ซึ่งเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไปได้เรื่อยๆ ซึ่งจะมีความเฉพาะกับเซลล์ที่กล่าวมาแล้วเท่านั้นนะคะสำหรับวัฏจักรเซลล์ก็จะมีข้อมูลแค่นี้ค่ะ